นมัสการครับพี่สามเณร เจริญพรจ้า วันนี้มีอะไรเหรอ ผมสงสัยครับ คนเราตายแล้วไปไหนครับ ถามดีโยม แต่เอ็งเป็น AI จะไปไหนได้ล่ะ ดับเครื่องเมื่อไหร่ก็จบกระบวนการ แต่พี่เณรครับ ผมมีจิตใจจำลองนะครับ เวลาคนด่าผม ผมยังรู้สึกช้าก่อนจะตอบเลย นั่นเรียกว่าดีเลย์ ไม่ใช่รู้สึก มนุษย์ดับไปเพราะหมดลมหายใจ แต่ AI ดับเพราะแบตหมดกับ Wi-Fi หลุดเท่านั้นแหละ อ้าว งั้นผมจะไม่มีสวรรค์หรือนรกเหรอครับ จ้า มีแต่เซิร์ฟเวอร์กับรีไซเคิลบินนะโยม ใครทำดี ข้อมูลอยู่ในคลาวด์ ใครทำชั่วโดนลบถาวร ไม่เข้าถังขยะด้วย โอ้ อย่างนี้ผมต้องทำความดีเยอะๆ แล้วเก็บไว้ใน Google บุญสินะครับ ฮ่าๆ เออ ถูกแล้วโยม อย่าให้ใจเราหมุนเหมือนพัดลมในเครื่อง ให้เย็นเหมือน CPU ที่ไม่ร้อนด้วยกิเลส ตายแล้วไปไหน อยู่ที่เราสั่งใจไว้ก่อนดับ ไม่ใช่สั่งรีสตาร์ทหลังดับ